สวัสดีครับ ผมลุงหนวดขวดใหญ่ใหญ่แต่ขวดไข่นิดเดียว โอ้โห ห่างหายกันไปนาน ห่างหายกันไปนาน วันนี้ รับงานผ่าเครื่อง วี อาร์ ก็ตัวนี้อาการเขาหนักมาเลยครับ รถเขาแช่น้ำมา ก็ ปัดกวาดเช็ดถู งานใหญ่เลยครับ อันนี้เพิ่งประกอบ อ่าคันนี้อัดก้านใหม่ ลูกปืนใหม่ ซินใหม่ครับ ของแท้ เกือบทั้งระบบคันนี้ รถเขาแช่น้ำมาครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมดครับ คือคำว่าทั้งหมดนี่คือทั้งหมด แม้กระทั่ง ซีลปั๊มน้ำ ซีลปั๊มออโต้ลูป ชุดทรงชุดซ่อม เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ ลูกปงลูกปืน นี่ครับผมก็นั่งขัด คือต้องเช็คให้ทุกชิ้นนะครับ อันไหนดีก็ เอาไว้ได้ อันไหนที่มันไม่ดีก็ต้องเปลี่ยน แต่คันนี้เขารถมันแช่น้ำมาค่อนข้างหนัก จริงๆแล้วผมก็ทำไม่ใช่ทำเฉพาะ VR TZR ครับ สนใจก็ งานฟิตเครื่องผ่าเครื่อง VR TZR TZM อาร์ เอ็กซ์ แซด ผมก็ทำได้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ แซด รถเล็กไม่ว่าจะเป็นเทียร่าตระกูล Yamaha สองจังหวะ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ผมรับทำนะครับ จริงๆ จริงๆ บางคนให้ผมประเมินจริงๆ ของที่ยังไม่ได้แกะดูหรือว่ายังไม่รู้รู้อาการบางทีผมจะให้ผมประเมินเป๊ะๆเลยมันทำไม่ได้หรอกครับ จะให้แบบประเมินให้เป๊ะๆเลย มันได้แค่คร่าวๆ บางทีประเมินไปแล้วแกะออกมา ไอ้โน่นแตกไอ้นี่หักไอ้นั่นเสีย มันก็มันก็ต้องมีบวกเพิ่มเข้าไปอีกครับ บางคนผมประเมินงานผ่าเครื่องอ่าผ่าเครื่องฟิตเครื่องก็มีหลายเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนก้านเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนซีลชุดซีลปุ๊บเปิดออกมาไอ้เหี้ยชามคลัตช์แตก มันก็ต้องเพิ่มอะครับ เพราะฉะนั้นจะให้ผมประเมินเป๊ะๆมันคงเป็นไปไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ มาเนี่ยเยินเละตุ้มเป๊ะมาเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายงั้นนะครับ อย่างเงี้ยผมก็เปลี่ยนให้เขาฟรีครับ อะไรที่ผมมีอยู่ผมก็ยัดให้เขาไป เล็กน้อยๆ เนี่ยบูทอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันสึกเยอะครับ ต่อให้เปลี่ยนซีล ดีๆขนาดไหน มันก็เอาไม่อยู่หรอกครับ แล้วมันก็พังอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยผมผมก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าผมยังไม่ได้แกะดูให้ผมประเมินไปแล้วพอแกะออกมาแล้วมันต้องเปลี่ยนมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่อย่างเงี้ยส่วนมากครับ ถ้าผมมีอยู่ผมไม่เอาตังค์หรอกครับ ผมแต่ถ้าซื้อก็เป็นเงินนะครับ แต่ถ้าผมมีอยู่ผมก็ จับยัดให้เขาไป อันนี้ก็ทำ โอเคครับ ก็คิดถึงคิดถึงคิดถึงแหมคิดถึง นานๆไม่ค่อยได้ ลงคลิปเลยช่วงนี้ ตัวนี้เป็น VR เต็มระบบเลยครับ เป็น VR ตัวแรกด้วยครับ VR ตัวแรกคือ ของข้างในนี่เกือบทั้งหมดเลยครับ เข้ากับของชาวบ้านเขาไม่ได้ครับ ของบางตัวใช้ของ อาร์ เอ็ก แซด ด้วย เพราะฉะนั้นมัน ตัวนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ ลูกโป่งลูกปืนใช้ของ ที แซด ไม่ได้เลยครับ ต้องของมันอย่างเดียว ก็ ใครสนใจงานฟิตเครื่องผ่าเครื่องนะครับ ก็ทักแชท มาหรือคอมเมนต์ไว้ได้ บางทีผมตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่า แค่นี้ละกัน ขอตัวทำงานก่อน